สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องอะไรอะไรก็ถ่ายชาแนล มื้อนี้ได้เมนู ตำบักถั่ว ใส่ปลาหมึกสาย แซ่บเวอร์อย่าบอกใคร ตำบักถั่วใส่ปลาหมึกสายพี่น้อง ตบท้ายด้วยของหวาน
ต้องมานั่งแนม
มี
หมอนี่
โดนัท
หอมดี
สวัสดีค่ะ
มันหอมดี
อะไรอะไรก็ถ่ายชาแนลพี่น้อง ปลาหมึกกระสาย โตพอดีคำ แซ่บอย่าบอกใคร ทดสอบ แซ่บ มา
แซ่บ ตัวนี้แซ่บ
โดนัท
มันเป็นใส่ก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำอ้อย
ใช่
เนี่ย
เอามันเป็นช็อกโกแลต
บ่แม่น มันเป็นใส่น้ำอ้อย หวานแห้ง นั่งด้วย กินแบบบ้านๆครับวันนี้ครับ
อื่นมาลง
กินทั้งขนมตำทั้งปลาหมึกครับวันนี้ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวปลูกเอง
บ่ได้หั่นเนาะ ตอนใหญ่คำใหญ่บ่
เฮ้ยทำ บ่มีผักกับ
ผักกับบ่มีอ่ะ กินแบบเจียวเร็ว
บ่เก็บ <coughs> ตัวตำหลายๆของ ใส่เบิดได้บอกตัวเก็บมา
ฮะ
น่าจะใส่หมดเนาะ
บ่ใส่หลายๆเลย
ปลาหมึกโลนึงไงนี่ ปลาหมึกกับสายโลนึง
โลนึงลวกเด้อซ้ำเนี่ย มันหดเนาะ กินของหวานแล้วมันกินตัวนี้คือบ่ล่ะ ไม่ต้องรู้รสชาติเลย
สมบ่ปู
นั่งมันออกผมหมดซื่อๆถ้าดอกมันหมดผมเป็น กินตำ
คนละรสชาติเลย
อยากกินตำ
กินด้นละแต่กับมากินกัน หนวดใหญ่ๆ
อันนั้นกิโลละ300เนาะอันหนวดใหญ่เห็นไหมอันนิ้วมือโคโลเคเลไหม
อู้แพงครับ
อยากดูเด้แต่ว่ามันแพงโหดด้วย300
อยากกิน
ในวัดที่บ่ แพงในวัด
กัน ราคาคือกัน ยังถือกว่ากัน10 บาทเท่านั้นนี่ แต่กินไอ้ตัวทำเนี่ย
ปลาหมึกกล้วย
เอามาหั่นชายหั่น ลวก เอามาตำ
ลวกแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไหลลงไป ยำคือกระเทียม
คือกัน ยำคือกระเทียมกัน
ใช่อย่างมัน
ตำมักถั่วมันน้อย
บักถั่วน้อยกินปลาหมึก
นี่แล้วมะนาวที่ ออกหมดนี่เปรี้ยวอยู่
มาตำบักหุ่ง
โมแมนตำปลาหมึก
ตำปลาหมึก บอกว่าถึก
หาหน่วยสิคือกัน
มา ตำปลาหมึกกับสาย
กำลังแซ่บ แต่ว่ารสชาติบ่เผ็ดปานใด
นั่งลง
ใส่ว่าตำบักหุ่ง
ซิมเบิ่ง
ตำปลาหมึก
เว้าผิด
คนเว้าแว่ว
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
สิตำขายบ่
ขายอยู่แล้วโคกละ80 บาทซื้อบ่
บ่
โอ้ยนั่น
สู่ราคามึกบ่ได้ดอก แต่ตำนี้ก็โลละเท่าไหร่200
อันนี้โลละ200เนาะ
ว่าต่ำกว่า40ก็ยังซื้อบ่ได้อยู่เด้
ว่าสิขายอยู่นี่ว่าสิขายยำกับปลาหมึกนี่ คือบ่
ขายก็ได้ขายแล้ว
ปลาหมึกโดนแล้วคนบ่มา มันมีคนนี่แหมบ่ได้มานำโควิดดอก เฮามาลวกเฮามาย่างสุกแหม
เขาย่านคน ก็ย่านโควิด บ่ได้ใส่นี่หลายๆใส่
แซ่บบ่ข่อยพอตำขายได้บ่
หอมเปรย์หลายๆ
คืออยู่แหละ
ติ
ทั้งเรื่องบอกกระเจี๊ยบ
ถ้าได้หนวดใหญ่หน่อยมากครับ
บ่
บ่ได้ตัด
บ่แล้วง่ายดอกกระเจี๊ยบ มาหยังหายาสาติ
เพิ่นไปอันนี้บ่บางแรกเพิ่นได้ไปอันนี้อยู่บ่
ไปหยัง
ไปสอนไหม ได้ไปวะ
บ่
บ่
บ่ ว่าเพิ่นไปสอน แต่ยินว่ามื้อแลงมื้อแลงเนาะ
แม่มันก็ ว่าคนเฒ่าแล้ว มาแม่ มาเลย
พอ
พอแล้วติ
อืม
เฮ้ยผสมยาพ่อหน่อยอะ
กินเผ็ดบ่ได้แสบท้องนะตาอื้อ
เอา ใส่จักหน่วย หาหน่วย
อืม
บ่ ก็ว่าหาหน่วยพอดี
อ้ายเฮ้ยมันเนี่ยเขาแล้วเขาก็ตำซะนั่น
ก็หาหน่วยดิ
อืม
ใจตัว ตัวหลาย
แล้วใส่บักถั่วน้อยโพด
โอ้ยจำถืออันนี้แล้ว กระเทียม คืน กระเทียมใหญ่บ่คือกระเทียมน้อยเนาะ
อืม
โอ้เสียงรถเนี่ยนะครับพี่น้อง หนวดใหญ่ที่โลละ300
เอามายำมาตำอันมาลวกกับราดน้ำจิ้มนะ
บ่ใส่กระเทียมเจียว
หืม
แต่ในเฟซอันนี้
ใส่กระเทียมอันนั้นน่ะหอมเจียว
เอาใส่กระเทียมเจียว
แต่ในเฟซคืออันนี้วะ
เดี๋ยวเขาแย่นี่ผู้ไปมา
ในเฟซถือกันเนาะ
ไป
เอาเรื่องไหนเรา
เอาแล้ว
สีได้ตัวดำตัวเดียวนะ
หน้าที่ พอกัน
กูกินมันอีกแล้ว
น้อง
แซ่บ
เดี๋ยวนี้หมอหามมาให้กินเผ็ดครับ ก็เลยกินได้ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วล่ะ กดพริกหาหน่อย กินไปกินมาเนี่ยมันก็เผ็ดเองมันเนาะ
หมอหัว
แต่สดน้ำนี่ให้กินคนเลย
แต่บ่เบาจอย
โอ้แซ่บครับ โดนๆกินเท่านึงเนี่ยแซ่บเลย นาย
ซื้อเลขก็บ่ถูกซื้อเลขก็อิหยังดอก
ซื้อน้ำรถคันหนึ่งไปออกกับรถอีกคันหนึ่งครับ
โอ้ยเว้าซื่อๆล่ะปู่ไอ้ก็ได้
อะไร1 2 3ใส่ละ1 2 3ใส่ละออก อยู่ใส่ละ 1 2 3
บ่ถามหาเลข1 2 3 <laughs> ถามหาลอตเตอรี่มี1 2 3บ่สิ
ใส่ละ1 2 3เนี่ย ฮะ เนี่ยไอ้ ใส่ละ1 2 3ออกอยู่ใส่ละ
เล่าถามหาแต่ลอตเตอรี่พี่น้อง1 2 3เราเว้าซื่อๆเราบ่ซื้อแกดอกเราก็เว้าโม้ไปซื่อแล้วผู้ไอ้ บ่าวจอยกินแซ่บกินนัว บ่มีผักพี่น้องขาดผักโอ้ย มาแต่
จะได้พักจังหน่อยหนึ่งนะม่วนม่วนม่วน แซ่บครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ มีสำนีกับไข่ไก่สิหมดแล้ว จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ